ราศีมังกรดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม จะเป็นจุดจังหวะเดือนที่จะมีความสุขในเรื่องของการงานที่จะประสบความสำเร็จอย่างรุ่งโรจน์ และยิ่งใหญ่ปรากฏเป็นมหามงคลชัยปรากฏผลดีให้คุณได้ชื่นใจมีความสุขในวิถีส่งท้ายปลายปีโชคดีเรื่องการงานฟันธง ตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงวันที่4พฤศจิกายนชาวราศีมังกรมีการเบื่อเซ็งล้าทุกข์หมดอารมณ์ แต่คุณเริ่มมีกำลังขึ้นมาบ้าง ตั้งแต่ประมาณสักเลยวันที่5พฤศจิกามาเนี่ยนะ แล้วเดี๋ยววันที่5ธันวาที่จะถึงเนี่ย ดาวการงานจะโคจรเข้าทับตัวคุณคือสีฟ้าเลข6เลข6จะโคจรเข้าทับดวงชะตาในวันที่5ธันวาถึง30ธันวาคม31ธันวาคมเข้าเรือนการเงินมันมาจากงานและมาจากปุตตะ โปรเจกต์งานและโครงการต่างๆในชีวิตของชาวราศีมังกรการเรียนและสิ่งที่รับผิดชอบสิ่งต่างๆที่ดำเนินไปที่มีความติดขัดก่อนหน้านี้จะลงเอยและประสบความสำเร็จจะลงตัวและลงล็อกจะได้งานจะขยายงานจะต่อก่อเกิดจะมีเป็นจะสามารถ launch project launch product จะสามารถเปิดตัวน้อมนำไปสู่ความสำเร็จสำหรับชาวราศีมังกรตั้งแต่5ธันวานี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่30ธันวาคมฟันธง ชื่นใจไหม นี่แหละ เป็นจุดจังหวะที่จะคลี่คลายจากคว่ำให้หงายจากร้ายให้ดีนะ จากปิดให้เปิดบังเกิดสิ่งดีๆประสบความสำเร็จและประเด็นสำคัญ หลังจากวันที่30เดือนธันวาไปแล้ว31ธันวา1มกราไปเรื่อย คุณมีเกณฑ์ได้เงินมีโอกาสจะประสบความสำเร็จมีประโยชน์สำเร็จในทางด้านการเงินโดดเด่นชัดเจนเป็นมหามงคลชัย นะปรากฏในความเป็นไปในดวงชะตา เพราะฉะนั้นเรือนในเรือนการเงินจะโคจรโดดเด่นประกอบกับจะเห็นได้ว่า มีมุมของชีวิต ที่จะประสบความสำเร็จมีโชคลาภทางการเงิน แล้วคุณฟังไว้ดีนะปี 2568 คุณจดบันทึกจารึกไว้เป็นเรื่องราวในความทรงจำเพื่อใช้ทดสอบตรวจสอบ ในปี 2568 คือปีหน้าวันที่เรามีนัดหมายคือวันที่ 24 พฤษภาคมจะเป็นวันที่ผมจะจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์รับส่งทั้งพระเสาร์และพระราหูกล่าวคือตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคมพระราหูจะยกย้ายจากราศีมีนไปสู่ราศีกุมเรือนการเงินชาวราศีมังกร แปลว่าตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคมปี 2568 เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 18 พฤษภาคม ดาวเสาร์กับดาวราหูจะจ๊ะเอ๋กันในเรือนการเงินซึ่งแปลว่าโอกาสใหญ่ที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ประสบความสำเร็จได้ประโยชน์มีประโยชน์เกิดประโยชน์ ที่เกิดปรากฏเรื่องการเงินบันทึกเอาไว้นะเพราะฉะนั้นนี่คือจุดที่เกิดและปรากฏที่ชัดเจน แล้วหลังจากนั้นไป1ปีครึ่งนับตั้งแต่วันที่5พฤษภาคมไปจนถึงประมาณปลายปี 2569 ก็จะมีเกณฑ์ของชีวิตที่จะประสบความสำเร็จก่อร่างสร้างตัวมีเงินเป็นกอบเป็นกำประสบความสำเร็จมีเงินทองมีความมั่นคงโดดเด่นที่สุดในรอบ18ปีสำหรับชาวราศีมังกรฟันธง ราศีมังกรในดวงชะตาปรากฏว่าคือในจังหวะที่ดวงดาวการเงินดีเนี่ยแต่ก็อยู่ในเรือนการเงินเขาเรียกราหูค้นทรัพย์ตามโบราณมันจะไม่ค้นทรัพย์ของตัวเองหรอกมันจะค้นให้เกิดให้มีให้เป็นจากที่ไม่มีไม่เป็น เพียงแต่ว่าอย่าประมาทได้เงินมาแล้วก็เปลี่ยนเงินเป็นทองคำบ้างเปลี่ยนเงินเป็นหุ้นบ้างเปลี่ยนเงินเป็นบุตรบิตคอยบ้างอย่าไปจมไว้กับอย่างใดอย่างหนึ่งอย่าให้ใครกู้ยืมเงิน นะ อย่าให้ใครรู้ว่าเรามีเงินมากนี่แหละคือจุดจังหวะที่เป็นความหวังและกำลังใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 2568 จะมีจุดหนึ่งที่รุ่งโรจน์มากเลยยังไม่บอกตอนนี้ไปรอฟังคลิป 12 ราศีประจำปี 2568 มีจุดที่โดดเด่นมากต่อมา เรื่องงานเป็นจุดรุ่งโรจน์ของการงานนับตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมนี้เป็นต้นไปตะลุยเต็มกำลังสู้สุดฤทธิ์ จะประสบความสำเร็จใครทำอยู่ราศีมังกรทำเสื้อผ้าอาหารของกินของใช้สถานที่ท่องเที่ยวนะ รีสอร์ทที่พักนะ หรือเกี่ยวกับต่างประเทศของสวยงามของธุรกิจบริการนะอยู่ราศีมังกรมีไหมรายงานตัวสิคุณจะประสบความสำเร็จมากยิ่งทนในวงการบันเทิงในวงการสื่อโซเชียลยิ่งดีเป็นอย่างนี้นะ ต่อมาความรักและครอบครัว ประคองตัวเป็นโสดเอาไว้ก่อน ราศีมังกรมันทุกเรื่องความรักผ่านมาแล้วตั้งแต่ปี 2564 65 66 มันลากเลือดมาแล้วไม่ใช่เหรอยังไม่จำเหรอเจ็บแล้วไม่จำนะใครมีคู่มีครอบครัวมีกิ๊กมีกุ๊กก็มีปัญหาที่เกิดความทุกข์มีปัญหาให้เกิดการพลัดพรากหย่าร้างเจ็บปวดรวดร้าวรอนรานจิตใช่หรือไม่หรือใครมีครอบครัวอยู่จะผ่านมาได้แค่แทบตายอ่ะมันหนักมาแล้วไงเพราะนั้นอย่าพึ่ง ลดน้ำรอไว้ก่อนรอปีหน้าค่อยว่ากันจะมีผ่านเข้ามาโฉบโฉบส่วนใครป่วยและอยู่มังกร มันมีเกณฑ์หายป่วยต้องเลิกป่วยใจก่อนเพราะดาวเสาร์เดินหน้ากับคุณหมอก็อย่าได้ขาดตอนไปหาท่านหมอเนี่ยนะเขาสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำตามนั้นยาทานก่อนอาหารยาทานหลังอาหารต้องออกกำลังกายอย่างต่ำเกินครึ่งชั่วโมงเพื่อไปลดไขมันพอกตับ เรื่องโรคกระดูกคุณต้องดูแลตากแดดตอนเช้าบ้างต้องกินวิตามินเสริมกระดูกอายุมากแล้วกระดูกเปราะกระดูกฝ่ออะไรก็ว่ากันไปกระดูกพรุนที่ผ่านมามันหนักมันผ่านเนี่ยมันเริ่มเดินหน้าแล้วแต่คุณจะพลิกฟื้นดีขึ้นมันชาวราศีมังกรในองค์รวมเนี่ยชีวิตมีเกณฑ์ที่จะประสบความสุขดีขึ้นขอให้มีความหวังมีกำลังใจความหวังและกำลังใจเป็นเรื่องทางโลกของมนุษย์ที่ขอให้มันอยู่ในศีลในธรรม ศีลห้าฆราวาสธรรมแล้วมันจะน้อมนำให้ชีวิตไปมีแต่ความสุขความเจริญโดดเด่นชีวิตพลิกฟื้นดีขึ้นอย่างชัดเจนจากนี้เป็นต้นไปโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมฟันธงครับ แนะนำนะ ควรจะมีหลวงพ่อเงินรุ่นนี้เพราะเป็นรุ่นที่สร้างในจิตเจตนาที่เป็นกุศล เหรียญหลวงพ่อเงินจอบเล็กและเหรียญของขวัญรุ่นสร้างบุญมีเงินมีทอง หาแรกเนี่ยร่วมปัจจัยได้เงินราวๆ 300,000 อาจารย์สมทบไปอีกแสนเป็น 400,000 กฐินปีนี้ของวัดบางคลานเนี่ย เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญเนื้อนวโลหะที่รวบรวมทองคำเงินทองคำหลวงปู่ศิลาที่มอบมาให้5 บาทหลอมไปจอบหลอมรวมไปลงยันหลวงปู่ศิลา นะแล้วก็ชนวนมวลสารของสมเด็จธงชัยชนวนมวลสารครูบาอาจารย์ต่างๆแล้วเพื่อหล่อเหรียญจอบเล็กแล้วนะรวมทั้งชนวนหลวงพ่อเงินรุ่นแรกหลวงพ่อเงินสร้างที่ได้จากเจ้าวาดหลวงพ่อเงินรุ่นต่างๆหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงินจอบเล็กจอบใหญ่ที่เป็นหลวงพ่อเงินอดีตโบราณชนวนของอันโอกิชนวนของโทนบางแคร่วมบุญสร้างแล้วเนี่ยเอาชนวนทั้งหมดที่สร้างที่เป็นเหรียญหล่อที่เป็นเหรียญจอบเล็กเนี่ยสร้างเหรียญขวัญถุง แล้วอาจารย์จะเอาส่วนหนึ่งเนี่ยไปมอบให้วัดนะเพื่อคนร่วมบุญสร้างอาคารเรือนไทยให้เสร็จ30 ล้าน อันนั้นให้ร่วมบุญ500นะเหรียญเนี่ยเหรียญกลมเนี่ย แต่เหรียญกลมเนี่ยเราจะมามอบให้กับผู้ที่อุดหนุนหนังสือ ปฏิทินโหรปี2568เพื่อรู้ฤกษ์งามยามดีจังหวะเจรจาพบปะติดต่อจังหวะลุกจังหวะรับจังหวะต่างๆของชีวิตตลอด365 วันตลอดปี2568ซึ่งสังคายนาโดยอาจารย์และคณะศิษย์ เกือบพันหน้านะหนักเกือบเป็นกิโล ใครจอง Line @funtong.com ติดเลยติดต่อเลยนะขวามือล่างสุดเห็นไหม capture หน้าจอไว้499 บาทแถม1เหรียญและไม่คิดค่าส่ง นะติดต่อเลยนะครับขอบพระคุณนะควรจะมีสิ่งเหล่านี้ไว้